สวัสดีครับมาแกะสินค้าจาก Lazada นะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องใหญ่นะครับไซส์ M บวกนะครับ แกะมาแล้วนะครับอันนี้ผมซื้อมาหลายรอบแล้วนะครับเป็นหลอด ไฟโซล่าเซลล์นะครับ รอบนี้ซื้อมา2ดวงนะครับ เป็นรุ่น จัมโบ้นะครับ AT 500นะครับ ก็จะเป็น รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ ตามนี้นะครับ แล้วก็หลอดไฟนะครับ อันนี้ดวงใหญ่นะครับ นี่นะครับประมาณ2ฝ่ามือนะครับ รุ่น AT 500นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาที่แจ้งไปก็ซื้อมาเป็น10หลอดแล้วนะครับก็ใช้งานดีนะครับแต่ว่าแนะนำให้ซื้อตอนช่วงโปรนะครับ ช่วงโปรจะมีโค้ดส่วนลดเยอะนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผง35คูณ35เซนนะครับเป็นแผงใหญ่นะครับ นี่นะครับ ซื้อมา2ชุดนะครับ เอามาติดเพิ่มนะครับ ท่านใดสนใจสินค้านะครับเดี๋ยวผมจะมีลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ